สวัสดีครับที่นี่ burapha golf วันนี้ก็เป็นวันดีครับที่แคดดี้ของเราเขารักเจ้านายเขาครับเขาเลยมาเก็บมะนาวนะครับ volunteer มาเก็บมะนาวเพื่อไปให้ลูกค้า เป็นของขวัญนะครับสำหรับใครที่มาตีเสาร์อาทิตย์นี้จะได้ลูกมะนาวจากสวนของเรานะครับ ซึ่งไม่มีสารเคมีเลย ปลอดภัยครับ เอาไปดื่มกับน้ำโซดาไปดื่มกับจินทอนิก มาการีต้า rum and Coke ได้หมดเลยดูสิครับมะนาวของเรารับรองว่าน้ำเยอะแล้วก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ไหมครับมะนาวลูกใหญ่ไหมครับแคดดี้มะนาวลูกใหญ่ไหม ใหญ่นะสมใจเลยนะโอ้โหที่อื่นขายครับแต่ที่บูรพาเนี่ยแจกฟรีเสาร์อาทิตย์มาตีกอล์ฟที่นี่เราแจก ให้ทุกคนครับคนละ2ใบสดๆเลยนะครับสดๆเลยอย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ไปไหนนะครับก็แวะมาที่ burapha golf นะครับหรือจะเข้ามาชมสวนมะนาวของเราก็ได้นะครับแต่ขอร้องนะครับเราเด็ดให้เองนะครับมีสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาตีกอล์ฟเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่นี่ burapha golf จากน้ำใจของแคดดี้ burapha golf สวัสดีครับ